สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง ชัย มวลชน ด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอมหาทักษา งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 66
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับจะเป็นใบรวมใบเหลืองนะครับ ก็จะมีไทยรัฐบางกอกเดลินิวส์แล้วก็มหาทักษาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใบที่ 2 ก็จะเป็นใบสีชมพูนะครับ ก็แนวทางตัวเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแนวทางเดี๋ยวจะไปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูใบแรกครับ ใบนี้จะเป็นบางกอกนะครับบางกอกทูเดย์ครับ ใบนี้จะให้ 8 6 4 1 4 7 3 มานะครับสำหรับ งวดประจำวันที่ 1 นี้นะครับ ใบต่อไปครับจะเป็นไทยรัฐนะครับให้ 6 3 1 4 และก็ 9 มาครับ ไปดูใบฉบับนี้นะครับของเดลินิวส์ครับให้ 6 0 8 7 3 4 และ 1 มานะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของอาจารย์กอนะครับให้ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 0 5 2 3 2 6 3 8 5 0 6 3 8 9 9 0 9 3 และก็ 95 นะครับ ระวังชุด นี้นะครับ 2 2 7 7 และ 88 เป็นชุดเบิ้ลนะครับ ชุด 3 ตัวจะเป็น 2 6 3 9 3 8 และ 095 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นมหาทักษาครับ ใบนี้ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมให้ 3 0 2 6 5 และ 7 มานะครับ นี่คือแนวทางของมหาทักษางวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว ชอบคลิปนะครับในการนำเสนอคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ